สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับ ทุกคนพามาชมไอ้หลงครับ ไอ้หลงลงลายหลงหลงอู่นะครับ <laughs> คันนี้รถอู่ปลาเหลานะครับผมนี่กำลังทำความสะอาดครับล้างนะครับ เก็บงานแล้วนะครับ โอ้คันนี้ก็สีสวยกิ๊บเลยครับ เออ สวยงามมากครับดูอ่ะพื้นกระบะเขาถือว่าโอเคนะครับ ทุกคน เครื่องครับ เครื่องสองร้อยยี่แมนบอปะสองร้อยยี่เทอร์โบนะครับ เอ่อ เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอ็ม ที เอฟ นะครับ serial เจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ สี่เจ็ดสี่เจ็ดห้า serial เจ็ดพันกว่านะครับทุกคน สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะนะครับปลาเราบอกขายนะครับคันนี้นะครับ บอกขายราคาอยู่ที่หกสิบห้าครับต่อรองได้ครับ ภาษีเต็มนะครับ พร้อมโอนภาษีไม่ขาด จี พี เอส เรียบร้อยนะครับสิบเกียร์นะครับ หลงสิบเกียร์สิบ speed นะครับ ยางเต็มสิบเส้นนะครับ เครื่องดีคัสซีนี่ไม่ต้องติครับ โอเคเลยครับคันนี้ยางหน้าเป็น สิบเอ็ด อาร์ นะครับ ดอกยางนี่ไม่หนาตึบละพี่น้องดูเครื่องครับ เครื่องก็สภาพสวยนะครับ เดิมๆทิฟฟี่นะครับ ยางเต็มสิบเส้นนะครับนี่ดูยางหลังครับ ยางหลังก็ดอกเต็มทุกทุกเส้นเลยนะครับ มีระบบลากลูกครบนะครับ ระบบลากลูกครบนะครับ ใครมีลูกก็เสียบวิ่งได้เลย ระบบชุดดำชุดลมครบนะครับลำโพง เค ที เค แท้นะครับ ล็อกแปดชั้นนะครับผม ของแท้เลย เฮ้ยหมุนไปท่ายังฮะหมุนไปท่ายัง <laughs> นี่ครับ สภาพก็ประมาณนี้นะทุกคน ถือว่าเดี๋ยวพาดูนะครับว่ามีรอยเบียดไหมครับซีมีรอยเบียดรอย อันนี้ไหมนี่ นี่ครับก็ซีสวยมากครับ พอบุกงบุกกี้แน่นนะครับ ไม่มีรอยเบียดเลยทุกคนโอ้ยังซีงามปานนี้เลยเว้ยชุดกระบะดำนะครับ มาตรฐานครับคันนี้ กระบอกดำใหญ่ด้วยครับ นี่หลงนะครับ หลงแท้นะครับ สภาพก็ถือว่าแจ่มนะภายในหัวสมบูรณ์นะทุกคนดู ภายในหัวครบนะครับคอนโซลคอนโซลเลี่ยมดีนะครับ นี่กันความร้อนด้านบนก็ยังอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังเสียงนะเฮ้ยตัดติดไหมเนี่ย ตัดเครื่องฟังเสียงเนี่ยพอชิงไหมแคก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  นี่ หัวกระจกไฟฟ้านะครับผม ติดป่ะ เอ้ย ติดนะครับทุกคนติดนะครับนี่เสียงดีครับ ดูดิ ใหญ่ไหม ไอไม่มีนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ แป๊บนึง ว้า ระหึ่มเลยครับ ใครสนใจก็เบอร์เดิมนะครับติดต่อได้ ยี่สิบห้าชั่วโมงครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับผมย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับผม อ่ะก็ ลงหัวแล้วครับเดี๋ยวจะพารีวิวภายในนะครับผม แผงประตูก็อยู่ครบนะครับแต่ว่า กระจกยกเนี่ยไอไอสวิตช์สวิตช์ยกกระจกเนี่ยสวิตช์มันเสียครับมันต้องซื้อสวิตช์มาใส่นะครับผม ภายในก็สมบูรณ์นะครับ หัวยังไม่ผุนะครับหัวสวย ภายในครบครบเลย ประมาณนี้ครับ คอนโซลด้านบนก็อยู่ครบนะครับไฟ ด้านหลัง โอ้นอนสบายเลยทุกคน โอ้ นี่ระบบล็อก ลูกก็ยังทุกอย่างครับ อันนี้เป่าเป่าฝุ่นหน้ารถได้สบาย ครับ ยังดีครับ คันนี้เปิดที่ราคาหกสิบห้าครับต่อรองนะครับใครสนใจก็เบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับ ย้ำนะครับเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับติดต่อได้ยี่สิบห้าชั่วโมงครับ จุดตรงจุดดำสวยแน่นอนครับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะให้น้องยกดำให้ดูครับ จุดลากลูกครบนะครับลำโพง เค ที เค แท้นะครับนี่ ล็อกสองชั้นนะครับผม แน่นิ่มๆเลยครับ ระบบเขานิ่มมากครับ ไอ้หลง สวยนะครับคันนี้ ใครหาใช้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับราคานี้นะครับหกสิบกว่านะครับ ก็ได้ซีเรียนสูงๆได้ระบบลากลูกครบยางเต็มสิบเส้นนะครับเครื่องเกียร์ข้างล่างสวยนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ครับสองเป็นสี่นี้ เยี่ยมเลยครับ ไม่มีบวมนะครับ ที่ด้านล่างไม่มีบวมเลย วงกระบอกสวยครับ พื้นดำก็ มียุบนิดหน่อยนะครับแต่ยังไม่ทะลุนะครับสภาพก็ถือว่าโอเค เครื่องพอโบกี้แน่นๆนะครับยางดอกเต็มๆเลย พี่น้อง หาใช้ไม่ผิดหวังครับ ชุดใหญ่ๆครับตัวนี้จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเพาบุ้มบอกเพาบุ้มแล้วดุมจีบนะครับผม จะพาดูดูข้างใน ดุมจีบนะครับ เพาบุ้มดุมจีบสี สวยกิ๊บนะครับ ประมาณนี้ สภาพอย่างแจ่มเลย พอลมเบรกใหม่สองลูกเลยครับเปลี่ยนใหม่ครับ เบรกหัวหัวทิ่มเลยทุกคนเครื่องนิ่มๆครับ นี่ต้องรอๆเอ้ยดับลง ต้องรอๆเลยครับ มาตรฐานมาครับ ใครหาใช้ก็ทักทายกันเข้ามานะครับหรือใครอยากขายอยากขายอยากซื้อครับติดต่อผมได้ยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับเฮ้ยเดี๋ยว ครับ ชุดแท่นลากลูกก็ยังสวยนะครับยังไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ภาพดี มันได้เปรียบคือระบบมันครบเลยครับเราเสียบลูกวิ่งได้เลยครับมีระบบไฟระบบลมระบบดัมครบหมดเลยนะครับคันนี้ หรือใครจะเอาแบบ แม่ลูกก็ได้นะครับ พ่นน้ำมันเข้าไป โคตรหล่ออ่ะ อ้าวโอเคครับผมปามคอพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ